เอาไปเลยเจ็ดสองเจ็ดสามบ่เอาเอาเจ็ดเก้าเลยผ่าน
เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วเตะ
แม่น
อ่า
เจ็ดเก้ามันมันมันสวยกว่า
สวยกว่าเตะ
แม่น
นี่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ บ่ได้มาตามเนี่ยงวดที่ผ่านมา งวดที่แล้วบ่ได้มาตามเจ้าวะแม่นบ่
เจ้ามาอยู่เจ้าบ่เฮ็ด
บ่ได้ลงเตะ
แม่นเจ้าบ่ลงอีก
บ่ได้ลงเนาะ
แต่พวกนั้นไป
ให้แต่ซีซีเดี๋ยวออกหาซี
บ่ซีซีบ่ได้ให้แต่ว่า
อืม
เลข เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอก
อืม
ศูนย์ซีซีไปออกกันเลขออมสิน <coughs> บ่ได้ให้บ่ให้ถือว่างั้น
นี่หนึ่งสิบหกเนาะ
แม่น
สิบหก
เพราะว่าก็บ่มันก็บ่
นี่พ่อหก หกแปด
มันแม่นบ่มันก็บ่แม่นนะเดือนน่ะภาคหลัง
พ่อไสว
เลขคำนวณบ่ค่อยถือว่ามันเป็นจั่งใดเนาะผู้ใดก็ได้เป็น
มันเป็นช่วง
<coughs> บ่ถือแต่เลขฝันไว้ฝันแม่นว่า
พ่อไสวบุรีรัมย์โอ้ปากกาก็จืดจางแล้วล่ะ
ตาย บ่ได้ใครได้ใช้ดอกตัวนี้มันเป็นหยังบ่
อืม เอาตัวนี้ที่ให้จังไดก่อน
<coughs> เลขล่างก่อนเนาะเลขบนก็ให้อยู่แต่ให้แต่เลขวิ่งก่อน
เอา
เลขวิ่งมันก็เลขว่าจับคู่บ่ได้ฮู้เนาะ
บนมันแล้วจับคู่เตะ
บ่
เอาจะเล็กวิ่งก่อน
เลขวิ่งก่อนเนาะบนเนาะบน
วิ่งบน เอา
แปดกับแปดกับสอง
วิ่งบน
แปดกับสอง
แปดกับสอง
แม่น
เอ้ยแห่แต่เด็ก แห่แต่เล็กวิ่งก่อนเตะนี่บนนี่
แม่นเลขล่างเฮ็ดแล้วแล้วเลขล่าง
อ๋อล่างเฮ็ดไปแล้วแล้ว
แม่นล่างเฮ็ดไว้แล้ว
บนนี่พระจับคู่เตะ
บอกว่าได้เบิ่งประจำวันเลย
อ๋อ
เบิ่งแต่เลขล่างนั่นล่ะเบิ่งไว้อยู่ประจำวันน่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี้ว่าสิ
เอา
เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งบ่คิดว่าเจ้าสิมามื้อนี้นะ แต่เก่าเจ้ามาช้าโพดลางเทื่อก็ย้านเขาว่า
วิ่ง วิ่งล่าง
หกกับเจ็ดเนาะ
วิ่งล่างหกกับเจ็ดเตะ
แม่น
หก กับเจ็ด
แม่น เราจะจับแต่หกหรอกเนาะเจ็ดเออ
จับคู่
จับคู่หกสามหกสอง
หืมจักหางจักหาง
เอาสองหางเอาไว้ละ
ฮะ
สองหาง
สองหาง
เจ็ดเอาเอาเจ็ดเอาเจ็ดเก้าตัวนึงเอาสามหาง
เอา หกยังนะ
หกสองหกสองหกสาม
หกสอง
หกสาม
หกสาม มาปรับได้ปรับลดต้องลีลา
น่ะเดี๋ยวถ้าบนเนี่ยว่าได้เบิ่งอีหลีแล้ว
ยังแต่บนพระจับคู่บ่
ว่าได้เบิ่งกันตำราเนี่ยเบิ่งแต่เฮ็ดแต่เฮ็ดไว้เฮ็ดแต่ตัวเด่นไว้ซื่อ
เด่น
บนน่ะ แต่เวลาเฮ็ดเบิ่งตัวเด่นไว้แล้ว
เด่นคือล่างนี่คือเด่นคือจะเด่นหกเนาะ
เด่น เด่นหกเออ
เด่นหก
หกสองตัวเด่นมัน
หกสองตัวหกตัวเด่นน่ะ
แม่
เอา นี่
บนนี่บ่ทันฮู้
บนนี่ยังพันหัวบ่
บน เออแม่นเว้า
เดี๋ยวรอก่อนเนาะ
แม่นเพราะว่า บ่แม่นให้สองเที่ยเดะเพิ่นบ่ได้เบิ่งตำรา
บ่ทันให้บ่ทันเบิ่งตำราให้
เออตำราที่ประกอบครัว
ตัวประกบคู่กันได้เห็นบ่
แม่นแต่ว่าได้เฮ็ดตู้เย็นไว้ซื่อ
อืม
ก็พอให้สบายเนาะ
ครับ
เป็นมาตลอด เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันยาก
เอา สำเร็จตัวเนาะ
เออบ่หันผิดบ่หันผิดเลขล่างนั่นน่ะบ่ถือบ่เข้า
ต้อง สามตัวนี่ เมื่อใดให้มาให้มา
จักสองสามมื้อละเนาะถ้าโดนเออสองสามมื้อได้
ให้มาตามมา กี่มื้อนะ
สองสามมื้อนี่ละ
สองสามมื้อ
เออเพราะว่าเราก็บ่ทันได้
อืม
มื้อแลงสิเบิ่งไว้เนาะมื้อแลงอะสิคัดไว้ มื้อแลงเขาสิคัด
ยังเขาจะคัดเด้
แม่น มื้อแลงเขาสิคัด
อืม
แต่ว่าอั่น ก็บ่ทันได้คัดอั่นคัดตารางไว้ซื่อ
กับตารางไว้ล่างนี่ซ้ำนี่สามหางแค่นี้บ่
แม่นตามมาเท่านี้ตอนนี้หางเดียวมันคือสิ
คือที่คักแท้เด้
แพ้ว่าบ่คือเก้าสี่ไว้หางเดียวเนาะโอ้ยเย็ด
อืม
ก็ออกนำคนเสยว่าเนี่ยออกบนเสยมันบัด คือเหยียบกับบาลก็แต่เอา
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็บอกให้หน่อยเจ้าจะลืมเก้าสี่เจ้าให้เขาไว้น่ะซื้อแน่บ่นะ
เออ
เอาโทรบอกกันนะเจ้าเอาต้องซื้อตั้งปะตะปะตะเพื่อหลายที่บ่ถึงกันแม่เอาบ่ได้เหลียวซื้อไว้เขียนไว้ซื้อที่เก่าบ่น่ะ
อืม
ที่แรกเขียนเก้าสี่โอ้ยเลขคือบ่งามเก้าสี่เนาะบ่น่ะ
อืม
ซื้อตัวเดียวทันที่บนน่ะ
อืม
สี่เก้า
สี่เก้า
สองร้อย
ออกเก้าสี่
หมดว่าเลยว่าหมดสิทธิ์เลยว่าเราห้องโอยเลย
อืม
ซื้อไปสองร้อยตัวเดียวแม่
สี่เก้าอ่ะ
แม่นที่แรกเขียนเก้าสี่ละมันนี่
อืม
บ่ดอกบ่น่ะเอาสี่เก้าดีกว่าบ่น่ะ
อืม
บางทีละคนบ่มีดวงอ่ะ
ครับ
ไม่บ่ได้
อ๋อ เนาะสวยเพิ่นจะเบิ่งอีกบาทแน่นี่
เอาเด้อให้มันหมานงวดน่ะคิดว่าสิมีดอกงวดคือสิบ่บ่มีดอกลางอ่ะ
ล่างก็สิบ่ผิดอะบ่ติ
เออคือสิมักหาบ่ล่ะก็มักหาหกหาก็ได้เด้อ
อืม
อันนี้บอกไว้ก่อน คันมีหาติดอยู่อ่ะ
อืม
หายังบ่หนีอ่ะ
ถ้าหาวันนี้
แม่น
มันจะเป็นหาหยังก็
หกหา
หกห้า
แม่นแต่อันนี้บ่ได้ลง
อืม
พี่น้องคิดว่ามี
ถ้าว่าหาที่ยังเหรอติ
เออกันยายังอ่ะน่ะอันบ่เพิ่นว่าไปบนอ่ะ
มันสิ อืม
อันเพิ่นว่าไปบนนี้อันเพิ่นไปบนก็ได้แปดหาบนเด้อแต่ว่าได้ลงทันลงดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน
อืม
ไอ้เบิ่งตำราก่อนมันมีบ่แปดหาน่ะว่ามันสิให้ตะบึตะบือ
รอรอผมก่อนมาติ
เราเบิ่งตำราก่อนว่ามันมีบ่แปดหาที่วางไว้น่ะ หาตัวนี้บ่บ่ขันบ่หนีนะขันขันบ่หนีลาง มันต้องไปบนเนาะหาตัวนี้คิดว่าสิมีหาบนอยู่แต่ว่าบ่ได้จับคู่แต่ว่า
อืม ครับ
ให้แต่ดึงไว้ก่อน
เอาตามนี้แล้วกันเนาะ
เออให้เบิ่ง ให้เบิ่งตำราก่อน
วิ่งบนมีแปดกับสองแต่บ่ทันได้จับคู่ให้
แม่น แม่น
ส่วนล่างเนี่ยจับคู่เรียบร้อยแล้ว
แม่น
วิ่งหกกับเจ็ดเด่นมาที่หก
แม่น
จับคู่ให้หกสอง หกสามกับเจ็ดเก้า
แม่น
เอาเด่นมาที่หกสองตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมเอาพี่น้อง
แต่เพิ่นมักหกห้าก็เอา
แต่มัน ถ้าว่าหาอยู่นี่
มันจะหกห้า
มันจะมาหกหาได้บ่
แม่นแม่นถูกต้องแต่บ่ได้ให้คือหลายตัวให้ไปพิจารณาเอา
อืม
เอฟ ซี ก็ได้ถือแน่บ่ถือแน่
ครับ
ก็ถือว่ามันก็ผิดไปแล้วเด้งวันบ่หันเลขล่างอ่ะ
อืม
ก็ยอมรับว่าผิดอยู่
แม่นผิดก็คือผิดนั่นแหละเนาะ
แม่นแม่นสิไปว่าถือบ่ได้ดอก
แม่น
มันเลขล่างอ่ะมันก็กับถือมาโดนแล้วเนาะไปหัวแต่ผิดบ่หันละ
อืม มันแต่ผิดทุกหันเอาติ
แม่นจับกูบ่ถือมันก็บ่ตัวเด่นบ่ถือเลย
อืม
ตัวเด่นน่ะ
สี่เก้า
ถ้าก็มักซีอยู่ถ้าก็แต่ว่าก็มันลงก็ลงเก้าสี่มื้อนั่นน่ะเมื่อให้ให้เจ็ดกับเก้าเนาะ
อืม ครับ
ถ้าลงก็ลงเก้าสี่คือเก่า เมื่อนั้นก็เลยบ่ได้ลง
ครับ
แต่ว่าจับเก้านี่บ่ได้ลงบ่จับคู่ให้เพิ่นเอามาจับกับเก้าสี่
แม่น
ก็สิบ่ถือเก่า
เพราะว่า
มันอยู่ล่างเด้
อยู่ล่างเดีย
แม่นบ่ออกบน
ไปไปบน
แม่นอันนี้ถือว่ายอมรับ
เอา ครับ
เหมือนบ่ได้จับเก้าอีหลี
เอาเดี๋ยวรอติดตามกันอีกสักสองมือสองมือเนาะ
เออสองสองมื้อ
อีกมือสองมือจะค่อยมาตาม
เด็กบน
เลขบนนะครับ
เพราะว่าบ่ทันได้เบิ่ง
บ่ท่านได้จับคู่ให้มื้อนี้ก็ให้แต่เลขวิ่งไปก่อน
แม่น บ่แม่นบ่ได้เบิ่งตำรา
นะครับ ครับผมเอาพี่น้อง
เบิ่งแต่ตำราเลขล่าง
สำหรับแนวทางของพ่อไสวบุรีรัมย์พี่น้องมักชอบก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อ งวดนี้นะครับเนาะสิบหก มีนาคมหกแปดนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง สามตัวจะเป็นตัวไหนกันนะครับสำหรับเมื่อนี้ก็ เอาล่างอย่างเดียวไปก็พอเนาะพ่อไสว
ล่างแม่น
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้อยากให้